สปอยล์หนังเรื่อง First Omen กำเนิดอาถรรพ์หมายเลข6 คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหรือเปิดเผยเนื้อหาภาพยนตร์นะครับ ถ้าท่านใดไม่ชอบการสปอยขอให้ข้ามคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูหรือดูแล้วอยากมาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนี้นะครับผมก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับ ก็จะมีบาทหลวงคนหนึ่งนะครับ ได้เข้ามาสารภาพบาป กับบาทหลวง แบรนแนนนะครับ ถึงเรื่องบางอย่างที่เขาได้กระทำลงไป จากนั้นเนี่ยเขาก็นำลูกเด็กทารกชื่อสกิลาน่าแล้วบอกว่า ให้ตามสืบจากรูปนี้นะเพราะว่าเขาได้หลักฐานรูปนี้รูปเดียว แล้วเมื่อออกมาจากโบสถ์เนี่ย ระหว่างที่คนงานกำลังติดตั้งกระจกแกะสลักอยู่นะครับผมซึ่งน่าจะเป็นรูปพระแม่ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับขออภัยถ้าผมเรียกผิดนะครับ เชือกที่ขึงลอกอะครับผมเพื่อดึงกระจกบานใหญ่ๆนั้นขึ้นไปเนี่ย ก็ได้หล่น ใส่บาทหลวงแบรนแนนนะแต่เขาก็ไม่ได้เป็นไรนะครับผมกระจกมันแตกหล่นไม่เป็นไร แต่ว่า มันมีท่อนเหล็กอันนึงอะ ก็ได้ไปใส่ ถากๆที่ศีรษะด้านหลังนะครับ ก็ทำให้เขาได้บาดเจ็บหนักก็คือ มันเห็นเนื้อด้านในนะครับผมลึกถึงสมองเลยนะครับ และภาพ ก็จะตัดมา ที่เหตุการณ์ปัจจุบัน มาร์กาเร็ตเนี่ยเธอเป็นแม่ชีฝึกหัดนะเธอถูกพระคาร์ดินัลเนี่ยเรียกตัวให้มา ประจำที่ สำนักชีแห่งหนึ่งที่กรุงโรม ซึ่งในปี 1971 เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ประท้วงเกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลีนะครับ ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ตกต่ำมากๆเลยของศาสนาคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่สนใจศาสนา ก็คือไปสนใจอย่างอื่นแทน โบสถ์แห่งนี้ รับเลี้ยงเด็กกำพร้า 62 คน ซึ่งก็มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ก็สาเหตุที่โบสถ์เนี่ย เลี้ยงไว้เนี่ย นะแล้วโบสถ์แห่งนี้เนี่ย ได้รับอนุญาตให้ ทำคลอด ผู้หญิงที่ไม่พร้อมนะครับก็คือ มีแฟนแล้วก็ ผู้ชายก็ทิ้งไปไม่รับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะครับในโบสถ์นี้ก็จะมีห้องทำคลอดด้วย ก็ที่โบสถ์นี้ สาเหตุที่ เลี้ยงเด็กผู้หญิงไว้ก็คือ ทำการทดลอง นั่นก็คือให้ผู้หญิง ที่ มีวันเกิด6วันที่6เดือน6นะครับ ได้ให้กำเนิดทารก ซาตานนั่นเอง โดยให้ไป ผสมพันธุ์กับ ตัวอะไรผมไม่แน่ใจนะมันเป็นซาตานมันเป็นปีศาจอะไรไม่รู้ครับคล้ายๆปีศาจอะ มันลักษณะไม่เหมือนคนนะครับเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งครับก็คือมันผสมพันธุ์กับมนุษย์ แล้วทำให้มนุษย์ผู้หญิงเนี่ยตั้งท้องแล้วก็ให้กำเนิดทารกที่เป็นคนจริงๆเลยนะครับโดยร่างที่สมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยครับผมนางเอกของเราเนี่ยมาร์กาเร็ตเนี่ยครับผม ก็ไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโดยบังเอิญระหว่างที่เธอ กำลังแบบ ได้รับการแบบเดินเล่นนะว่าที่โบสถ์ที่นี่มีอะไรบ้างเงี้ยครับไปเจอรูปวาดอ่ะ ของเด็กคนนี้ เด็กคนนี้ชื่อคาริต้าสกิลาน่านะครับผม ในตอนแรกเนี่ย นะ ก็จะคิดว่าเป็นเด็กคนนี้นี่แหละ ที่ว่าให้กำเนิด ปีศาจทารกปีศาจอะไรอย่างนี้แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันก็คือนางเอกนั่นเองนะ ทีนี้เนี่ย นางเอกเนี่ยก็ ตอนแรกหนังยังไม่บอกครับนางเอกก็จะมีรูเมทคนนึงชื่อรูทเป็นแม่ชีฝึกหัดนะ เธอก็เหมือนประมาณว่าก่อนจะมา รับ เป็นแม่ชีเนี่ยก็ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม <laughs> นางเอกก็ มีอาการหลอนที่ผิดปกติมาตั้งแต่เด็กนะครับก็คือแยกไม่ออกว่าภาพหลอนที่เธอเห็นเนี่ย อะไรจริงอะไรไม่จริงนะครับ รูสเนี่ยเธอก็ไปปลดปล่อยนะไปปลดปล่อยที่ผับแล้วก็มาชวนมาร์กาเร็ตเนี่ยไปเที่ยวผับไปดูโลกภายนอก ทีนี้เนี่ยนางก็ไปเจอ ชายหนุ่ม2คน นะครับมาเที่ยวผับแล้วก็ มาขอเลี้ยงเหล้าอะไรเงี้ยครับนางเอกก็ เหมือนกับว่าไปมีอะไรกันกับ ผู้ชายคนนั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผู้ชายคนนั้นเนี่ยคือรู้กันกับ รูสแล้วก็รู้กันกับแม่ชีคนอื่นๆก็คือ หลอกนางเอกอะนะครับเมาพอเมาแล้วนะไม่ได้สติมึนๆอะไรเงี้ยครับ ก็พาไป คือไปมีอะไรกันกับไอตัวน่าจะปีศาจลักษณะคล้ายๆแบบ กึ่งคน ร่างมันตัวใหญ่ๆครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีกึ่งคนกึ่งปีศาจอะนะครับผม ร่างกายมันแบบมันเหมือน หมาปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับผม ซึ่งตอนแรกนางเอกยังไม่รู้นะครับว่าเมาแล้วไปทำอะไรมาเงี้ยนางเอกก็เหมือนรู้สึกผิดนะโอ้เป็นแม่ชีที่แบบว่าเคร่งศาสนาก็เลยไปสัมภาไปสารภาพบาปแล้วนางก็ได้เหมือนกับว่า ยังไม่รู้สึกดีขึ้นน่ะก็เลยออกมานั่งข้างนอกเนี่ย พอมานั่งข้างนอกเนี่ยก็จะเจอบาทหลวงแบรแนนบาทหลวงแบรแนนเนี่ยก็เข้าเหมือนรู้จักเธอนะแล้วก็เข้ามาพูดนู่นพูดนี่พูดนั่น ว่าให้เตือนนะ อย่าอยู่ใกล้สกิเลน่าจะมีเรื่องร้ายๆแล้วก็สกิเลน่าเนี่ยเกิดวันที่6เดือน6เธอก็กลัวกลัวก็แบบเดินหนีว่านี่มึงบ้าเปล่าอะไรเนี่ยอยู่ๆมาทักอะไรประมาณเนี้ย บาทหลวงก็บอกว่าให้มา อารามนักบวชนะที่ ชื่อเซริต้าห้อง42แล้วก็อธิบายทุกอย่างให้ฟังนางก็ไปหา แล้วก็นางก็ เหมือนได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็บอกว่าเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยก็มีหลักฐาน เป็นแค่รูปถ่ายนะก็ไปหาข้อมูลของเด็กคนนี้ให้ที นางก็กลัวด้วยความกลัวนางก็กลับไปที่ สำนักชีก็ไป ทำ หน้าที่แม่ชีตามปกติด้วยความที่ขี้สงสัยว่าเอ๊ะ หลวงพ่อรู้ได้ยังไงนะข้อมูลเกี่ยวกับชื่อเธอแล้วก็สกิเลน่าอะไรเงี้ยก็ไปเจอห้องลับ ไปเจอแฟ้มแล้วก็ปรากฏว่า สำนักชีแห่งนี้ ทำการทดลองนะจับผู้หญิงมาผสมพันธุ์แล้วก็พอคลอดก็เอาเด็กไว้แต่ปรากฏว่ายังให้กำเนิดเด็กที่ไม่สมบูรณ์นะครับผม ก็เลยต้องทำแท้งก็มีห้องทำแท้งนะครับ แล้วจะ ให้กำเนิด โดยเลือกผู้หญิงที่เกิดวันที่6เดือน6นะตอนแรกก็คิดว่าอ้าวตายแล้วสกิลีน่าจะเป็นเหยื่อรายต่อไปนี่หว่า นางก็จะช่วยเหลือออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็ รู้เห็นเป็นใจกันหมดเลยทั้งบาทหลวงคาร์ดินัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นางเอกเนี่ยในตอนสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนกับว่า เนื่องจากว่าไปมีเซ็กกันกับไอ้เจ้าปีศาจโดยที่ชื่อ ไอ้คน ที่มา ที่ผับนะครับ ล่อลวงพาไปตอนเมาๆนะครับนางเอกจำไม่ได้เนี่ยก็มารู้ตัวทีหลังว่าพอมีอะไรกันเสร็จด้วยอานุภาพของฤทธิ์ของปีศาจน่ะมันก็ทำให้นางเอกท้องโตขึ้นเรื่อยๆนางเอกก็คลอดลูก ออกมาก็เป็นทารกแฝดชายและแฝดหญิง พวกแม่ชีก็แบบโอ้ได้กำเนิด นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทารกเนี่ยก็จะใช้เป็นเครื่องมือในการทำให้ผู้คนเนี่ยหวาดกลัวแล้วก็กลับมานับถือศาสนาใหม่ นั่นนะครับก็คือด้วยการจะใช้พลังของ เด็กคนนี้นั่นนะครับผมแต่ว่าต้องการเพศชายนะถ้าเพศหญิงเนี่ยก็ให้ฆ่าทิ้งเสีย นะแล้วแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ ไฟไหม้นะเพราะว่าเผาไง นางเอกก็พาลูกสาวเนี่ย หลบหนีออกมาได้นะแล้วก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าพร้อมสกิเลน่านะครับ แต่ว่าพวกแม่ชีก็ รู้แล้วนะว่านางเอกเนี่ยไม่ตายนะครับหนีจากกองไม่ได้ตายในกองไฟนั้น บาทหลวงแบรนแนนเนี่ยก็มาเตือนว่าเดี๋ยวพวกแม่ชีจะตามล่านะเพราะเธอเนี่ยยังไม่ตายนะครับผมแล้วลูกสาวก็ยังอยู่ด้วยนะครับผม ก็หนังก็ไม่มีอะไรครับผม ผมก็ไม่รู้จะ <laughs> สปอยไงดีก็เนื้อเรื่องมันก็แค่ว่า นางเอกเกิดวันที่6เดือน6แล้วตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวเอง ซึ่งในตอนแรกอ่ะคิดว่าเป็นสกิเลน่านะแต่เมื่อได้เอาแฟ้มนะครับออกมาดูแล้วไอ้ตัวแฟ้มเนี่ยมันจะมีรูปหญิงสาวแต่ละคนถูกไหมครับ ปรากฏว่า รูปของรูปถ่ายที่ตอนต้นเรื่องครับที่บาทหลวงมาสารภาพบาปกับหลวงพ่อแบรนแนนนะครับเนื่องจากว่า <coughs> บาทหลวงรูปนี้แหละก็คือรู้เห็นเป็นใจนะครับในการทำการทดลองไอ้พวกนี้แหละแล้วก็มา สำนึกบาปนะครับ มาสารภาพบาป ทีนี้เนี่ยด้านหลังมันก็จะมีรอย แกะของกาวนะก็เลยรู้ว่า <coughs> อ้าวเด็กในรูปเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่สกิเลน่า นะครับ เพราะว่าสกิเลน่าเนี่ยมีรอยสัญลักษณ์เลข6 3ตัวนะครับเรียงกันเป็นคล้ายๆรูป สามเหลี่ยมนะครับ เธอเนี่ย นางเอกเนี่ยมาร์กาเร็ตเนี่ยเห็นที่เขาเรียกว่าเลขอ่ะมันอยู่ข้างในฮะเพดานปากข้างในแต่จริงๆแล้วเด็กที่ถูก รับเลือกเนี่ยจะมีรอยเนี่ยสัญลักษณ์นะครับ6 3ตัวที่ศีรษะด้านขวาตรงแถวข้างบนนี้นะครับซึ่งก็คือตัวมาร์กาเร็ตนั่นเอง นะโดนหลอกมานั่นเองนะครับผมแล้วหลอกก็ให้ไปมีอะไรกันกับปีศาจตอนเมาๆครับ หนังก็ไม่มีอะไรครับไม่ได้หลอนไม่ได้อะไรมากเลยเหมือนเป็นการขยายความนะครับผม จาก ภาคแรกนะครับผม นั่นเองแต่อันนี้มันเหมือนเป็นภาคต้นกำเนิดย้อนหลังเองมันก็ไม่ได้สนุกไม่ได้ตื่นเต้นเลยครับเนื้อหามันมีแค่นี้เองจริงๆครับผม ไม่ได้แบบน่าติดตามอะไรมากเลยถ้าคนที่ชอบ ใน เรื่องนี้นะครับThe Omen เนี่ยก็ มาดูเรื่องนี้จะได้อ๋อเรื่องราวทั้งหมดจุดกำเนิดนะมันเป็นอย่างนี้เองครับผมแต่หนังมันไม่ได้น่ากลัวไม่ได้สยองขวัญไม่ได้อะไรเลย นะครับผมก็ไม่รู้จะสปอยไงก็สปอยได้ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวก็จะให้ คะแนนอยู่ที่2เต็ม10นะครับ เนื้อหามันก็ค่อนข้างเดาง่ายไม่ได้สยองแล้วก็ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจยังไม่เคยดูภาคแรกนะครับภาคแรกมันฉายมานานมากแล้วไม่แน่ใจว่าฉายเมื่อปี ตอนช่วงยุค 80 หรือ 90 นะครับ หนังภาคแรกเนี่ยนานมากเลย นะ มีกี่ภาคก็ไม่แน่ใจไม่ได้อ่านข้อมูลมา แต่ว่ามันเป็นหนังสยองขวัญที่ค่อนข้างทำดีในสมัยก่อนนะครับผม แล้วอันนี้ก็มาทำเป็นส่วนขยายเฉยๆ เนื้อหาก็ไม่ได้ชวนติดตามอะไรมาก ก็ทำออกมาสำหรับแฟนๆ หนังสยองขวัญเรื่อง The Omen มากกว่านะครับ ถ้าใครไม่เคยดู แล้วมาดูเรื่องนี้มันก็จะรู้สึก ไม่อิน ไม่อะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปีศาจมา ที่จับมาได้ครับผมแล้วเผาทิ้งเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเป็นปีศาจที่มันมีชีวิตจริงๆอ่ะ นะครับ แล้วก็งง แล้วมันก็ไม่ได้บอกที่มาที่ไปของไอ้ปีศาจตัวนี้เหมือนว่าทาง สำนักชีหรือโบสถ์แห่งนี้เนี่ย ไปจับมันมาได้นะครับผม แล้วก็มาผสมพันธุ์กับมนุษย์ <laughs> แล้วก็พอมาผสมพันธุ์เสร็จก็ มีลูกให้กำเนิดเป็น กึ่งมนุษย์กึ่งปีศาจ แต่ว่าทารกที่ออกมาเป็นมนุษย์จริงๆปกติเลยนะครับ แต่ก็เหมือนกับว่ามันจะมีพลังปีศาจอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ ต้องไปติดตามเวอร์ชันแรกเลยครับ The Omen ว่าไอ้ปีศาจนี้มันมีพลังมนุษย์ปีศาจเนี่ยมันมีพลังอะไรยังไง แต่ปีศาจในเรื่องโดน พวกแม่ชีเนี่ยพอได้ทารกที่สมบูรณ์แบบแล้วหลังจากว่าโอ้โห ทดลองอยู่นานสองนานเด็กคลอดออกมานะครับ บางคนผู้หญิงเชื่อชีเนี่ย ก็แท้งนะครับผม บางคนลูกออกมาก็ไม่สมบูรณ์ก็ต้องฆ่าปิดปากทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมหนังก็ไม่ได้มีอะไรครับผมก็ขออภัยนะครับที่ว่าสปอยแบบ รวบรัดตัดตอนไม่ได้รายละเอียดมากเนื่องจากหนังมันไม่ค่อยสนุกมันออกแนวน่าเบื่อแล้วก็ชวนหลับด้วยซ้ำนะครับ ก็สปอยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคลิปนี้ ไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมาสปอยเรื่องอะไรก็ขอให้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับผมสวัสดีครับ